สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แต่งงานกันทั้งๆที่เป็นญาติกัน เสียน้ำตามาตั้งเท่าไหร่ สาวโพสต์แต่งงานกับสามี ทั้งที่เป็นญาติกัน โซเชียลคอมเมนต์สนั่น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย โดยได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้โพสต์เรื่องราวของตนเองที่กว่าจะมีวันนี้ได้ไม่ใช่ง่ายๆเลย เจ้าบ่าวที่เธอแต่งงานด้วย ซึ่งเป็นญาติกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ทางครอบครัวไม่มีใครเห็นด้วยกับการคบหาหรือแต่งงานกันในครั้งนี้ ซึ่งก็ได้มีหลายคนเข้าไปถามว่าเป็นญาติกันแบบไหน ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ตอบกลับว่า ตากับย่าเป็นพี่น้องกันค่ะ โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าเราสองคนเป็นญาติกันกว่าจะมีวันนี้ได้ ผ่านด่านมาทั้งน้ำตา ความลับที่ไม่เคยบอกแม้แต่เพื่อนสนิท ต่อมาเจ้าของโพสต์ยังอธิบายเพิ่มเติมว่าตัดสินใจจะไม่มีลูก แต่ถ้าจะมีจริงๆ จะไม่มีวิธีธรรมชาติแน่นอน จะปรึกษาหมออย่างเคร่งครัด ไม่อยากให้กรรมมาตกที่ลูก หลังเรื่องราวดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ก็มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย อาทิเช่น สมัยนี้อย่าว่าแต่ญาติกันเลยค่ะ ไม่ใช่ญาติก็ควรให้ความสำคัญในการตรวจเตรียมความพร้อมก่อนมีบุตรเพื่อดูโรคส่งต่อทางพันธุกรรม ถ้าคนสองคนและครอบครัวโอเค ถ้าญาติห่างๆเลย แบบไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน เราว่าได้นะ แต่ถ้าสายใกล้กันให้ระวังตอนมีลูก แต่ใดๆคือความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอค่ะ ญาติคือเห็นกันแต่เด็กๆเลยไหม แบบวิ่งเล่นด้วยกัน คลานตามกันมา งานรวมญาติก็เจอแบบนี้ไหม ญาติแบบไหนคะ แบบฝั่งพ่อแม่เลยหรือญาติห่างๆ ขออนุญาตถามค่ะ ตายายเป็นพี่น้องแท้ๆกันใช่ไหมคะ ก็ถือว่าสายเลือดเดียวกันเลยนะ แต่ถ้าตากับยายเป็นลูกพี่ลูกน้อง ก็ห่างออกมาอีกหน่อยนึง ญาติถ้าไม่ใช่ลูกพี่สาว ลูกน้องสาวไม่เป็นไรค่ะ ที่แถวเราก็เยอะที่เป็นญาติกันแต่งงานกันเป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ